สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดข้อสรุปชัดเจนให้หายสงสัยคนละครึ่งเฟสสองเพิ่มวงเงินเป็น สามพันห้าร้อย บาทก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวลือว่าคนละครึ่งเฟสสองนั้นเตรียมลุ้นที่จะได้รับคนละ สี่พันห้าร้อย บาทสรุปแล้วไม่เป็นความจริงซึ่งที่ประชุมสบสมีมติยืนยันว่าสำหรับคนที่ลงทะเบียนเข้าโครงการคนละครึ่งในเฟสหนึ่งแล้วจำนวน สิบ ล้านคนจะได้เพิ่มอีกคนละ ห้าร้อย บาทและขยายการใช้จ่ายไปจนถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไม่จำเป็นต้องใช้ให้ครบหมดทั้ง สามพัน บาทในเดือนธันวาคมนี้ส่วนผู้ที่จะลงทะเบียนใหม่ในเฟสสองรับเพิ่มอีก ห้า ล้านคนจะได้รับยอดเงินใช้จ่ายรายละ สามพันห้าร้อย บาทเบื้องต้นคาดว่าจะเปิดเริ่มลงทะเบียนวันที่ สิบหก ธันวาคมทั้งนี้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์จากโครงการคนละครึ่งเฟสหนึ่งแล้วนั้นจะมีการให้กดยืนยันต่อสิทธิ์อัตโนมัติทางรัฐบาลจะมีการเพิ่มปุ่มหรือส่งข้อความให้ผู้ลงทะเบียนเฟสหนึ่งยืนยันว่าจะเข้าร่วมมาตรการต่อในระยะที่สองหรือไม่คนที่ได้สิทธิ์เฟสแรกแล้วไม่จำเป็นต้องรีบใช้ให้หมดภายในสิ้นปีนี้ที่สำคัญผู้ที่ได้ถูกตัดสิทธิ์จากโครงการคนละครึ่งเฟสหนึ่งเนื่องจากไม่ได้ใช้จ่ายอะไรในระยะเวลาที่โครงการกำหนดคือ สิบสี่ วันหลังจากที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์ไปแล้วจะยังสามารถลงทะเบียนคนละครึ่งในเฟสสองได้มีกำหนดเริ่มใช้งานตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชี้แจงอีกทีสำหรับคนละครึ่งที่จะให้ลงทะเบียนเฟสสองเพิ่มอีก ห้า ล้านคนรับเงินจำนวน สามพันห้าร้อย บาทสำหรับคนที่พลาดเฟสหนึ่งหรือถูกตัดสิทธิ์จะไม่ได้ร่วมช็อปดีมีคืนเริ่มวันที่ หนึ่ง มกราคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม หกสี่ สำหรับจะลงทะเบียนวันที่เท่าไหร่นั้นให้รอกระทรวงการคลังแจ้งอีกทีหลังผ่านครม.บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สบส เคาะเพิ่มวงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นจำนวน ห้าร้อย บาทต่อเดือนต่อคนระยะเวลาทั้งสิ้น สาม เดือนตั้งแต่มกราคมถึงเดือนมีนาคม หกสี่ รอเข้าครม.อังคารนี้ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณค่ะ